ได้กำหนดให้มีการรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะ จากพรรคการเมืองต่างๆและกลุ่มการเมืองที่มีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกัน นะครับ ภายใต้ หัวข้อ ที่เราจะรับฟังว่า ท่านมีความเห็นว่าจะยกร่างรัฐธรรมนูญอย่างไรเพื่อให้สังคมไทยมีอนาคตที่ดีเพื่อส่งมอบให้ลูกหลาน นะครับโดยกำหนดไว้ จะ คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะประชุมในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา เพื่อ รับฟังความคิดเห็นตามกรอบดังกล่าวเนี่ยนะครับโดยวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2557 จะขอเชิญพรรคเพื่อไทยครับ วันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2557 จะขอเชิญพรรคประชาธิปัตย์นะครับ วันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2557 จะขอเชิญพรรคภูมิใจไทย และพรรคชาติไทยพัฒนา วันพฤหัสที่ 10 พฤศจิกายน 2557 จะขอเชิญพรรคชาติพัฒนาและพรรคพลังชน วันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2557 จะขอเชิญพรรคมาตุภูมิและพรรครักประเทศไทย นะครับ ข้ามไปวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2557 จะขอเชิญแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช. วันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2557 ภาคเช้า จะขอเชิญคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.ในภาคเช้าและในภาคบ่ายจะขอเชิญกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมี กระบวนการของเราก็คือว่า ให้ท่านส่งผู้แทนของท่านมา 5 คน นะครับ แล้วก็ใช้เวลาตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดโดยคณะกรรมาธิการจะทำหน้าที่รับฟังความคิดเห็นเป็นด้านหลักนะครับ